สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นเลขคำพีนะคะคำพี คำพีงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นเลขคำพีนะคะ เลขเด่นเลขคำพีนั้นเด่น สองห้านะคะสองห้า แปดเก้า ถ้าเด่นสองก็มีสองสี่สองห้าสองแปดสองเก้านะคะ นี้ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดู เลขเด่นเลขคำพีนะคะ เลขเด่นเลขคำพีงวดนี้ เด่นอะไรมากที่สุดเรามาชมกันเลยจ้า อันนี้เราเอาข้อมูลจากเรียงเบอร์คัมภีร์ มาให้ท่านพิจารณานะคะ ข้อมูล เรียงเบอร์คัมภีร์แต๋วจ๋า งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เด่นสี่นะคะ เด่นสี่ สี่หกแปด สี่หกแปด แอดชอบเด่นสี่นะคะ ชอบเด่นสี่มีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ เรามาดูเลขเด่นอีกหน้าหนึ่งนะคะ เลขเด่นคัมภีร์ แต๋วจ๋าก็เด่นสี่นะคะ คัมภีร์เศรษฐีตัวเด่นก็เด่นสี่มีสี่สองสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะคะ ฤาษี ให้ลาภ เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ของติ๊กฮีโร่ แต่ว่าฤาษีให้ลาภนี้ก็เด่นหนึ่งเช่นกันนะคะ ล่างเด่นสาม คัมภีร์กุมารนะคะ เป็นเลขวงล้อนะคะ เด่นหนึ่งเจ็ดหก เพชรฉลูกัน เด่นแปดเด่นสอง อันนี้เอาตัวเด่นมาพิจารณานะคะ ตัวจับคู่ของเรียงเบอร์นี้บางทีก็ บางทีก็ไม่เข้านะคะ ตัวจับคู่นี้เป็นเลขเด่นเลขคัมภีร์นะคะ เรามาพิจารณาดู ครูหวยนะคะ ครูหวย ครูหวยงวดนี้ให้เด่น เก้ามีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะเลขนี้ท่านได้แต่ไรมา บนสองเจ็ดล่างหนึ่งหกเลขมหาโชคห้าศูนย์นะคะ ห้าศูนย์ตรงนี้เข้านะคะ ตรงนี้เข้าให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ ตรงนี้นะคะท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ หลวงปู่บุญนะให้มาสามกับแปดนะคะ ชี้ขาดแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดหลวงปู่ให้เลขล่างมาสี่นะคะ ชี้ขาดสี่หนึ่งสี่ห้าสี่เก้าซึ่งมาตรงกันกับเลขอาจารย์ธนากรธนากรนะคะ บนให้มาให้มาห้าล่างให้มาเก้าก็คือเลขสี่เก้าที่มาตรงกันนะคะ บนมาห้าบนมาห้านะคะ อาจารย์ธนากร ซึ่งตรงกับเลขมหาโชคมาห้านะคะ มีห้าสองห้าหกห้าแปดห้าเก้า แอดมาชอบตรงนี้นะคะ หลวงปู่บุญ ให้มาสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ตรงนี้ สี่ห้าเก้า ถ้ามาสี่นะคะ ก็มีสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า ถ้ามาเก้านะคะ ถ้ามาเก้า แอดก็จะเอาตรงนี้ไปพิจารณานะคะ ตัวแดงๆนะคะ ถ้ามาเก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าสามนะคะ เก้าสอง แล้วก็เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หรือจะเป็นหกเจ็ดเนาะ อันนี้ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ นี่คือเลขเด่นเลขคำภีร์ สรุปแล้ว บนนะคะ บนมาสี่นะคะ มาสี่ บนมาสี่ ล่างมาเก้านะคะ แอดชอบแบบนี้นะคะ บนมาสี่ล่างมาเก้า ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ